พื้นฐานแล้วเราสองคนก็คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องอยู่แล้ว
ไม่ได้ ใช่ใช่ครับผมตอนนี้เนเน่ AF10 อยู่สายก็อยู่ในสายของเราแล้วครับผมสวัสดีครับเนเน่
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีค
ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
รับสวัสดีครับเนเน่
สวัสดีค่ะ
คิดถึงจุงเบย
ว้ายเขินจังเลย
เนเน่กับพี่กับแป๊ะเนี่ยอายุใกล้ๆกัน
เหรอคะ
ใช่
ใกล้ๆกันถ้าเกิดเอาตัวเลขข้างหน้าข้างหลังสลับกันใช่ไหมคะ
ใช่เหรอคะ
เนเน่ <laughs> เอาฝากสวัสดีแฟนๆที่ฟังอยู่ทางบ้านหน่อยเร็วครับเนเน่
สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนๆทุกคนนะคะเนเน่10ค่ะ
ครับผมเนเน่ตอนนี้เนเน่มีผลงานเพลงอะไรอยู่บ้างเห็นบอกว่าปล่อยซิงเกิลออกมาแล้วใช่ไหม
อ่า
ใช่ค่ะก็เพลง
ดอกไม้กลางทะเลทราย
กันใช่
เป็นแนวเพลงแบบไหนครับเนเน่
เป็นแนวแบบเหมือนป๊อปๆหน่อยค่ะ ออกแดนนิดนึงมั้งคะ
อ๋อเต้นด้วย
ใช่
ยังไม่แน่ใจว่าตัวเองจะเต้นหรือเปล่า
ค่ะ
ไหนลองท่อนฮุกให้ฟังหน่อยสิว่ามันจังหวะมันแบบยังไง
เนื้อหามันเกี่ยวกับอะไรยังไง
เกี่ยวกับเป็นผู้หญิงแบบเหมือนพูดกับตัวเองอะค่ะ
อ๋อเป็นแบบพี่แป๊ะเหรอคะ
ไม่ค่อยไม่ได้สื่อถึงใครใช่โอ้ยตาย
ผู้หญิง อันนั้นผู้หญิงพูดคนเดียวไม่ใช่
อ๋อ อ๋อผู้หญิง
อ๋อ
ผู้ชาย
ดิฉันหมายถึงนิสัยชอบพูดกับตัวเองอยู่คนเดียว
อ๋อ เดี๋ยวฟังเนเน่ก่อน <laughs> เนเน่ต่อครับเนื้อหาเพลงมันเป็นแบบไหนบ้างครับ
คือแบบพูดกับตัวเองประมาณว่าแบบฉันเป็นดอกไม้กลางทะเลทรายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบเหมือนแบบขาดผู้ชายขาดคนเข้ามาเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขาดความรักอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ค่ะเหมือนรอความรักอยู่ประมาณนั้นค่ะ
เอาเหมือนประหนึ่งว่าจริงๆแล้วกลางทะเลทรายเนี่ยมันก็จะมีแต่แบบไอ้ แคคตัสไอ้
แบบ
มีแต่กระบองเพชร
อะไรนะ เออกระบองเพชร
อ๋อ
ใช
แล้วเราก็บังเอิญไปเป็นดอกไม้อยู่ท่ามกลางทะเลทรายที่แบบ
่
อันเหือดแห้ง
อันเหือดแห้งอย่างนี้เหรอ
แต่เหือดแห้งใช่ค่ะแบบรอสายฝนร่วงลงมาอะไรประมาณนั้น
โอ้ ตาย โอ้ตายแล้วหนู้เอ้ย
เอ ยแล้วฝนตกบ้างหรือยังคะ
ตกทำไมจะไม่ตกล่ะ
รออยู่ค่ะอุ้ย
ฝนชื่ออะไรนะคะ
ฝนชื่อตอง
ว้ายตาย
อืมอืม
น้องตองเขาคู่จิ้นกันคู่จิ้น
เอาแล้วน้องตองไปไหนอะคะ
เออมันซ่าเหมือนกัน
เขาไม่ได้อยู่ด้วยกัน
อ๋อ
นี่ไงภาพบรรยากาศครับผมตอนนี้มีการเตรียมตัวถ่าย MV ไปถึงไหนแล้วครับผมเนเน่
เรียกก็ถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะก็รอปล่อย MV อยู่ค่ะ
อยากจะรู้จังพระเอก MV คือใครเนาะ
คุณมั้งคะ
ไม่มีค่ะเพราะว่าเพลงเป็นแบบพูดกับตัวเองเลยค่ะเล่นคนเดียวค่ะ
อ่ะเหรอไม่มีไอตองไม่เล่นเหรอ
เล่นคนเดียว
ไม่ค่ะเอาคนอื่นก็ได้
อ๋อ
ถ้าอยากได้พี่แป๊ะไปเป็นต้น
พี่
เขาถ่ายไปแล้ว
กระบองเพชร
เขาถ่ายแล้วเขาถ่ายเสร็จไปแล้ว
ตัดต่อได้ดิฉันเชื่อ
เราต่อได้
อะไร MV เมื่อไหร่จะปล่อยออกมาครับเนเน่
คงจะเดือนหน้าประมาณเดือนหน้าค่ะ
นะเอาเนเน่ถามหน่อยละกันหลังจากที่ออกจากบ้าน AF มาแล้วได้ คนชนะไปแล้วชีวิตเรามีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างครับเนเน่
ก็รู้สึกว่าออกมาแล้วรู้จักคนเพิ่มมากขึ้นค่ะ เรียน
ยังไง
รู้อะไรหลายๆอย่างมากขึ้นแบบการวางตัวหรือว่าคือต้องระวังตัวเองมากขึ้นนะคะที่รู้สึกค่ะ
อืมเดี๋ยวเราเป็นยังไงบ้างกับชื่อเสียงของเรากับมีแฟนๆมีคนรักเราเยอะมากอะไรเงี้ยการตอบรับมาเป็นยังไงบ้าง
ได้รับการตอบรับดีไหม
ก็ค่อนข้างดีนะคะคือด้วยที่แม่แบบก่อนเข้าบ้านก็ไม่ค่อยมีใครรู้จักค่ะ
ครับ
ค่ะ
ออกมาก็เนี่ยมีคนรู้จักมากขึ้นก็รู้สึกดีค่ะเพราะว่าดีใจเพราะว่าเป็นสิ่งที่แบบแม่รอมาแบบ รอมานานอยู่แล้วค่ะ
อ๋อรอไอ้วันที่จะมีโอเคเข้าใจมันเป็น
ใช่
น้องเนเน่
ความฝันของเราเอง
มา
และแบบนี้หลังจากที่เราก็ได้อยู่แบบในบ้าน AF แบบ
อืม
นานพอสมควรเหมือนกันเนอะอะไรที่เรารู้สึกว่าเราได้รับหลังจากจบการแข่งขันคะ
ใช่
จริงๆมันได้ทุกอย่างเลยนะคะทั้งสังคมความรู้แต่ว่าที่สำคัญมากที่สุดสำหรับเน่ก็น่าจะเป็นทัศนคติค่ะ
ทัศนคติด้วยว้าวเจ๋งจัง
ทัศนคติค่ะเพราะว่าก่อนเข้าบ้านเป็นคนที่แบบคนค่อนข้างคิดลบกับตัวเอง
อ๋อเป็นคนไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองแบบนี้ป่ะ
พอเข้าบ้านไปก็แบบ เป็นคนแบบเหมือนมั่นใจแต่ไม่มั่นใจ
อืมมันเป็นสิ่งที่อยู่ในใจของเราอย่างนี้ใช่ไหมเนเน่
สับสน
ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วก็พอเข้าไปเจอพี่ๆคุณครูแล้วก็แบบได้เรียนรู้หลายๆอย่างค่ะ
อ๋อ อ๋อนี่ก็ถือว่าเป็นข้อดีเลยเนาะเพราะถ้าเกิดน้องไม่ได้เข้าไปอยู่ในบ้าน AF น้องก็ยังใช้ทัศนคติเดิมอยู่ถือว่าดีมากๆเลย
เอ๊ะ คุณชมเขาหรือว่า
หลอกด่าเนเน่
เนเน่ถ้าเกิดเนเน่ไม่พอใจอะไรเนี่ยเดี๋ยวก็ไปจัดการกันเองหลังไมค์นะลูก
โอเคค่ะนอกรอบค่ะ
เนเน่
แล้วก็ฟังเสียง
ไหนพูดถึงเรื่องของกระแสคู่จิ้นหน่อยคู่จิ้นกับตองแล้วก็เนเน่เนี่ยเป็นยังไงบ้างในตอนนี้ หลายคนเชียร์เหลือเกิน
<laughs> ก็ดีค่ะ
ก็ดียังไงอะเร็วๆสิ
คือชอบหรือไม่ชอบหรือว่า
อยากรู้อย่ามีพิรุธเนเน่อย่ามีพิรุธ
พี่อย่ากัดหนู
ไม่ค่ะ พี่จะกันหนูได้ไงล่ะ
เนเน่ฉันว่าเขารู้เรื่องจริงตอนเธอพูดว่าพี่อยากกัดหนูนี่แหละ เธอทำโป๊แตก
ไม่รู้
ว่า
เอง
ไม่คือคู่จิ้นคู่นี้ในบ้าน AF10 เนี่ยเป็นคู่จิ้นที่มาแรงเกือบที่สุดแล้วแหละจะเป็นอันดับหนึ่งเลยแหละสำหรับตองกับเนเน่หลายคนก็เอ๊ะเมื่อไหร่เนาะเมื่อไหร่เราจะได้มีข่าวดีว่าอะไรอย่างงี้อะตอนนี้เป็นยังไงบ้างตองกับเนเน่ตอนนี้
ก็รอร่วมงานร่วมกันหลายๆครั้งอยู่ค่ะแล้วคือรอร่วมงานด้วยกันอยู่ค่ะ
เจอ อ๋อเจอกันบ่อยไหม
บ่อยค่อนข้างบ่อยนะคะเพราะก็มีโอกาสได้ไปงานด้วยกัน
บอกว่าทำมาเวลาขาย เหรอเห็นมีกระแสบอกว่า เป็นเขาเรียกอะไรนะเวลาแบบเดี๋ยวนี้ออกงานต้องออกงานเป็นแพ็คคู่ตองต้องมีเนเน่ถ้ามีเนเน่ก็ต้องมีตองจริงป่ะ
คือถ้าที่งานที่ผ่านมาก็น่าจะเป็นอย่างนั้นค่ะ
อ๋อ
คือเป็นเพราะอะไรทำไมถึงต้องออกงานคู่กันนะคะเนเน่เดินไปเองไม่ถูกหรือว่า
มันเป็นคู่จิ้น
ออกมาคู่
อ๋อเป็นเพื่อนสนิทกันใช่ไหม
เวลา เรียกชื่อมันต้องเป็นชื่อคู่อ่ะตองเนเน่เน่ตองอ่ะ
ว่าย
จริงๆนะตองใช่สเปคเนเน่ไหม
อืมก็
คน
นี่เรารายการอะไรกันแน่
อ๋อรายการสืบสวนสอบสวน
มาดิฉันก็ตื่นเต้นลุ้นแล้วตอบมาเน่ๆตอบ สเปคเน่ๆเป็นยังไง
โอเคก็
ตอบอ้อมๆก็ได้
หนูไม่มีสเปคนะคะแต่คือแบบ
ไม่มีน้องยังเด็กอยู่
ได้อยู่ด้วยแล้วสบายใจหนูก็โอเคอะค่ะ
อ๋อก็แบบคนไหนที่เป็นพี่ชายตอนนี้พี่ตองก็เป็นพี่ชายที่แสนดีของเราไปก่อนเนาะ
ใช่
ดีมากลูกดีแล้วที่เรา
ค่ะ
เป็นพี่น้องกันอยู่ได้นาน
เตรียมคำตอบกัน
เนเน่เป็นพี่น้องกันอยู่ได้นาน
ดีแล้ว
เผื่อจะเปิดโอกาสให้คนอื่นเข้ามาจะได้เข้ามาได้ง่ายๆ
ใช่ดีกว่าค่ะ
ไม่ได้ห่วงน้องเราห่วงไม่
วาย
อ๋อเราหรือตองห่วง
ได้ไม่ได้ เราห่วงทั้งตองแล้วก็เนเน่
เออ
อ๋อ
อ๋อ
นะอ้าวฝากบอกแฟนๆกลับหน่อยละกันเพราะว่าแฟนคลับรายการของเรานะส่ง SMS มาเยอะเหลือเกินเนเน่ช่วยฝากผลงานฝากบอกสิ่งที่อยากจะบอกหน่อยละกันว่าแฟนๆรอดูรายการในวันนี้โอ้โหมา 2-3 วันละอ่ะ
ค่ะก็จะฝากผลงานนะคะ ดอกไม้กลางทะเลทรายของเมฆค่ะ แล้วก็เป็นละครสั้นนะคะของเมฆที่เมฆเล่นกับของค่ายกันนาค่ะชื่อละครเรื่องห้าห้องชีวิตนะคะ
ว้าว
ก็ได้เล่นกับดารารุ่นใหญ่หลายๆท่านเลยค่ะก็เป็นละครเกี่ยวกับแนวแบบจริยธรรมสอนสำหรับพวกวัยรุ่นนะคะสมัยนี้
เฮ้ยเหมาะกับพวกเราเลยเรา
ให้ข้อคิดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
ก็เป็นผู้มีจริยธรรม
ใช่ค่ะ
เนเน่แล้วเส้นทางในวงการบันเทิงเราอยากจะทำอะไรเพิ่มเติมอีกหรือเปล่าเลยอยากจะเป็นนักแสดงอยากเป็นนางเอกนางร้ายอะไรอย่างเงี้ยเราอยากทำอะไรอีกบ้างไหม
เหมาะกัน
อยากทำทุกอย่างเลยค่ะ
อยากทำทุกอย่างเลยที่อยู่ในวงการบันเทิงเพราะน้องเขารักวงการบันเทิง
ก็อยาก ใช่อยากที่บอกว่าแบบ
อยากลองใช่ไหม
ลองมาตั้งแต่เด็กใช่อยากลองค่ะถ้ามีโอกาสก็จะทำหมดอยู่แล้วค่ะ
นะยังไงดาราเดลี่ก็เป็นกำลังใจให้แล้วก็คอย
ก็จะพยายาม
ค่ะ
สนับสนุนอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วสำหรับน้องที่น่ารักแบบนี้นะ
ค่ะ
เนเน่ขอบคุณมากๆเลยนะสำหรับนี้เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวเราจะขอโฟนอินตองต่อเดี๋ยวเราคุยกันหลังไมค์
ค่ะค่ะ
นะขอบคุณเนเน่มากเลยครับผม
ขอบคุณนะคะขอบคุณ
ขอบคุณมากๆนะขอบคุณ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อ่ะอันนี้ก็เป็นการโฟนอินสดๆสำหรับน้องเนเน่พรณพันธ์พรเพ็ญพิพัฒน์โอ้โหตายแล้ว
จ้า ไม่มีใครชื่ออ่านง่ายนะคุณหรอกค่ะ